สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับนุกอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่เดิมโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ ของบริษัทเพชรยนต์แล้ววันนี้มีรถสวยๆมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ Toyota Hilux Revo 2.4G ตัว Rocco 4 ประตู Prerunner เกียร์แมนนวลสีขาวมุกคันนี้นะคะ ราคา 769,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆเลยมาพร้อมเลขไมล์50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ หายากแน่นอนสำหรับสเปคนี้มาแล้วนะสำหรับ Rocco ใครที่รออยู่รีบเลยมาไวไปไวแน่นอนนะคะ รถเพิ่งเข้ามาสำหรับคันนี้ยังไม่ได้มีการล้างทำความสะอาดหรือทำสปาใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสวยเดิมทั้งคันแน่นอน เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆคันกันเลยนะคะว่าคันนี้ลูกค้าได้ออปชั่นอะไรกันไปบ้างนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลย รายละเอียดตัวรถนะคะ ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาพร้อมเลย แล้วก็ คันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาด้วยคู่หน้านะคะ ในส่วนป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ อันนี้ป้ายเดิมติดรถมาเลย มาพร้อมซุ้มล้อสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ แม็กนะคะ คันนี้แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กขอบ 18 ยางปี 2019 แม็กเป็นสีดำนะคะ สวยๆ แล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง โลโก้รถต่างๆมาครบหมดนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วรอบคันนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลย นี่ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไป 55,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห รถสวยสภาพดีมาก สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ภายในจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลย เบาะหนังนะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ นี่ เบาะหนังปรับไฟฟ้า เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ รถอาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเข้ามายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น วันนี้รีวิวสดๆกันอีกเช่นเคยนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ ซอกประตูเดิม ตะเข็บเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟน รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอนะคะ เกียร์แมนนวลมาพร้อมแอร์ปรับออโต้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนแท้จากโรงงานฟังวิทยุ FM AM นะคะ เครื่องเล่น CD ได้หมด แล้วก็คันนี้มี navigator นำทางด้วยนะคะ ดูนะคะ ตามคอนโซลรถไม่มีช้ำเลยนะคะ นี่เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดภายในคือดีมาก คันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน สภาพสวยนะคะ ตัว Rocco คันนี้หายากด้วยนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ขอบประตูรอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ นี่สภาพสวยเดิม สวยเดิมนะคะ นี่ภายในก็เป็นประมาณนี้ เบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ มีแอร์ตรงกลางด้วยนะคะมีแอร์ตรงกลางด้วยนี่สภาพสวยเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะได้ไปคุ้มแน่นอนเพราะว่าสเปคตัว Revo Rocco สีขาวมุกหายากมากสำหรับโฉมนี้ปี 2019 นะคะโฉมนี้ปี 2019 มาแล้วนะคะ 769,000 บาทเท่านั้นนะคะโลโก้ต่างๆของรถคันนี้มาครบหมดนะคะนี่สติกเกอร์ Rocco นะคะมาครบเลยสีขาวมุกเดิมแท้โรงงานนะคะ นี่สวยนะคะ โลโก้รถต่างๆมาครบหมดนะคะ มีกล้องถอยด้วย นี่ มี roll bar มาด้วยนะคะมี roll bar มาด้วยคันนี้ก็ชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานเลยสำหรับตัว Rocco คันนี้นะคะ ออปชั่นดีได้ตัวท็อปนะคะสีขาวมุกรุ่นหายาก นะคะราคานี้ลูกค้าประวัติดีดาวเริ่มต้นที่ 0% ได้เลยนะคะเครดิตดีฟรีดาวนะคะรถคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงนะคะสภาพสวยเดิมทั้งคันแล้วที่สำคัญนะคะ รถมีคันเดียวสำหรับ Revo Rocco สีขาวมุกคันนี้นะคะใครที่รออยู่รีบเลยนะคะรีบเลยรีบเข้ามาดูรถก่อนที่รถจะติดจองนะคะและที่สำคัญไมล์น้อยๆแบบนี้หายากหายากนะคะสำหรับตอนนี้ โฉมนี้ขายดีมาก Revo โฉมนี้ขายดีมากเชียร์เลยนะคะใครที่รออยู่นะคะ เข้ามาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสามารถเข้ามาดูรถจริงได้ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะเข้ามาติดต่อหานุกได้เลยสามารถมาดูรถจริงและทดลองขับได้เลยนะคะนี่ สวยๆ เดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพรถโดยรวมนะคะถือว่าโอเคเลยนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคัน นี่ มาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ150 แรงม้านะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสภาพเดิมๆแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะดูสภาพรถนะคะ เครื่องเดิมเครื่องแห้งไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะรถ เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนตรวจเช็คได้เลยนะคะ นี่ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% ตามหัวน็อต ต่างๆไม่มีขยับเลยรอยมาร์กสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะคานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะน็อตไม่มีขยับเลย สภาพสวยนะคะ นี่ เพจรถนะคะอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มก.โรงงานอยู่ครบนะคะ หัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะคะซูมให้ดูชัดๆเลยมาร์กสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะตามหัวน็อตไม่มีขยับนะคะหัวน็อตฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับนะคะรอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจน แล้วก็ฝากระโปรงนะคะรอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจน สติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานมาครบหมดแผ่นกันความร้อนมาครบนะคะมีระบบ ABS มาพร้อมเลยสำหรับคันนี้นะคะระบบ safety ความปลอดภัยก็มาครบนะคะ นี่ น็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะตาปั๊มโตโยต้าที่ฝากระโปรงก็มาครบเลยตามหัวน็อตนะคะเครื่องไม่มีขยับนะคะ รถสวยจริงนะคะการันตีมาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนนี่ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะเดี๋ยวเวลาปรับสภาพแล้วสวยเหมือนรถใหม่แน่นอนนะคะไม่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะหายากมากนะคะหายากมากสำหรับสเปคนี้รุ่นนี้นะคะแล้วก็โฉมนี้ขายดีสุดแล้วสำหรับ ตัว Rocco นะคะเข้ามาไวไปไวมากๆนะคะสภาพสวยด้วยชุดแต่งก็มาครบนะคะย้ำราคาอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4G นะคะ4ประตูเกียร์แมนนวลปี 2019 ราคา 769,000 บาทนะคะ 769,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะลูกค้าประวัติดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจสำหรับ Revo คันนี้ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098-627-6826 นะคะ 098-627-6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะปรึกษาการออกรถ rate ผ่อน rate การจัดไฟแนนซ์นะคะหรืออยากดูรายละเอียดรถเพิ่มเติมยังไงแจ้งมาได้เลยนะคะก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้นะคะนุกก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยมาไวไปไวแน่นอนลูกค้าท่านไหนที่กลัวไม่ทันโอนจองล็อกรถมาก่อนได้เลยนะคะสเปคนี้หายากวันนี้มีมาแค่คันเดียวสำหรับ Rocco นะคะก็สวยๆติดต่อมาได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลานุกมีรถสวยๆนะคะมาใหม่พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะในส่วนการอัปเดตคลิปนะคะแล้ววันนี้นุกก็ขอฝากรถนะคะสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ